ชันเดเรียมิวสิกโดยหนึ่งณรงค์วิทย์คัดสรรนักร้องคุณภาพร่วมถ่ายทอดเพลงประกอบละครช่องสามได้รับความนิยมติดอันดับเพลงฮิตทางคลื่นวิทยุ
เลิกดีกว่าเลิกซะดีกว่าที่ได้คบมาแบบเพื่อนก็น่าจะพอเห็นเห็นกันอยู่รู้ว่าเธอเองก็รอ ใช่หรือเปล่า พอจะมีแนวทางเหมือนกันไหม ใจของฉันและเธอตรงกันไหม เปลี่ยนเป็นรักกันได้ไหมเธอ เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนเธอได้หรือเปล่าไม่อยากเดินเงา มีเธอแล้วมันอุ่นหัวใจ เปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า อยากเป็นมากกว่าเพื่อนโอเคไหม เธอยังดีเมื่อไร แค่ส่งสัญญาณมาพอ เธอโอเค เมื่อไร มองตานิดหนึ่ง บอกรักเลยก็ดี
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นำทีมโดยพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะคะเรียกว่าเป็นแม่ทัพของ
สวัสดีค่ะ
Chandelier Music นะคะอยู่กับช่องสามมาครบหนึ่งปีพอดีวันนี้ก็เลยขนเรียกว่าทีมศิลปินที่มีผลงานเพลงประกอบละครทางช่องสามมาร่วมสวัสดีปีใหม่กับคุณผู้ชมด้วยนะคะและเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะน้องนนท์เพราะมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม หนึ่งปีครับ
ไม่เอา
กับเพลงประกอบละคร
ไอ้กงเนี่ย
รักต้องอุ้มครับ
รักต้องอุ้มนะคะโหเป็นหนุ่มแล้วอ่ะพี่นนท์
ครับต้องอุ้ม ปีหน้าปีหน้าเป็นสาวแล้ว
แล้วพี่กลมล่ะคะพี่กลมล่ะคะพี่กลมล่ะคะพี่น่าจะเป็นหนุ่ม
เป็นหนุ่ม ต้องเป็นหนุ่ม
โอ้มีมุกนะมีมุกนะเออค่ะอ่ะปีนี้เราพูดถึงปีนี้ก่อนนะคะว่าปีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับละครประกอบละครทางช่องสาม
ครับ ก็ถือว่าเกินคาดนะครับ feedback จากทางคนดูคนฟังนะครับก็ถือว่า
อ่า ค่ะ
หนึ่งปีเต็มที่ผ่านมานะครับก็ก็ได้น้องๆนี่แหละมาช่วยร้องเพลงละครให้ผมแล้วก็
อืม
มีหลายเรื่องเลยที่แบบ feedback ดีมากๆอย่างสายสีเพลิงเพลงยื้อของเบนชลาทิศแล้วก็เพลงแล้วเราจะได้รักกันไหมครับของณเดชน์ยายา
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ
ที่แบบ feedback ดีมากๆ
อืมค่ะแล้วก็สำหรับในการคัดเลือกศิลปินที่จะมาร่วมงานกับ
ครับผม
พี่หนึ่งนะคะ
ครับ
พี่หนึ่งมีโจทย์ยังไงอย่างเช่นว่าพี่ปูอ่ะพี่ปู
ผมก็มีลูกแก้วอยู่อันหนึ่ง
อ่า
<laughs> เราคอยถามลูกแก้วว่า ครับอันนั้นล้อเล่นนะครับ
ไม่พูดถึงพี่ปูเรานึกภาพพี่ปูแบบว่ามาเอาเพลงประกอบละครเนี่ยไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะว่าพี่ปูเป็นเป็นเออเป็นหนุ่มร็อกอ่ะ
เป็นเขาเป็นหนุ่มร็อกอ่ะใช่ไหมคะ
พี่ปูเคยร้องไหมครับ
เออ
ไม่เคยเลยฮะ
ครับ ก็คือ
อืม
ของพี่หนึ่งถึง
ที่ตอนพี่ปูมาร้องไฟในวายุเนี่ย ผมก็ก็นึกถึงว่า เออ เราอยากได้ ล็อกที่แบบว่าเป็นหนุ่ม
อืม
เขาไม่ใช่เด็กๆอ่ะในในเรื่องแบบ
ก็เป็นหนุ่ม เออ
เป็นสาวยังคะ
ปีหน้าปีหน้า
อะไรเงี้ยครับ ก็เลยก็เลยนึกถึงพี่ปูเพราะรู้สึกว่าโดยส่วนตัวก็รู้จักกันรู้สึกว่า
ครับ
เออ
เออพี่เขาก็ น่ารักเราเราควรจะร่วมงานกัน
ครับสักที
สักหน่อยอะไรเงี้ย
เออแล้วพี่ปูนึกไหมคะว่าแหมเพลงละครมันเหมาะกับร็อกอะไรยังไงแล้วเราจะแบบร้องได้ไหมยังไง
พี่หนึ่งเขาคงเห็นอีกอีกภาพลักษณ์หนึ่งนะครับของผมนะฮะเป็นภาพลักษณ์ที่คุ้นเคยกัน
เออ ค่ะ
ครับ
ข้างนอกนะฮะ
อ่า
ซึ่งจริงๆถ้าเป็นกับกับเพลงแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าบุคลิกผมจริงๆข้างนอกอ่ะอาจจะใช่
ใช่กับละครเลย
ฮะ แต่บนเวทีเนี่ยอาจจะ จะก้าวร้าวนิดนึง
เป็นเด็ก
จริงๆพี่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ปูเขาเป็นคนแบบเป็นล็อกติดละครนะครับ
อ่า
เพราะผมสังเกตตาม
เป็นร็อกดราม่าอย่างเงี้ย
เห็นภาพเลยสังเกตตามแบบ Facebook เขาอะ
ครับ
นะครับแล้วโห
เออ
ก็ดูอยู่ทุกๆเรื่องนะครับของช่องสาม
แบบว่า
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ไม่น่าไม่น่าเชื่อ
ดูไปอาจจะซับน้ำตาไปอะไรเงี้ยนะอุ้ยแล้วปีหน้ามีไหมปีหน้ามีไหมวางตัวพี่
ว้าย
มีไหมคะ
ปีอ่าปีหน้ามีไหมวางตัวอย่างวางตัวอย่างพี่
เออ
มีครับมีคุยกันแล้วครับพี่ปู
หนึ่ง
ครับ
เล่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็เล่นลูกชายเลือดเดือดครับปีหน้าก็คงได้ดูกันครับ
ผู้ชายเลือดเดือดโอ้โหเรื่องนี้ก็ถอดเสื้อผ้ากันทั้งเรื่องเลยนะ
ผมไม่ถอดอยู่คนเดียวครับ แต่ละคนนี่ตัวโอ้โหใหญ่ๆทั้งนั้น
โอ้เขามีซิกแพคกันทุกคนนะคะเรื่องนี้
ครับผม
อ๋อ
วันแพ็คเท่านั้น
อ๋อร้องด้วยเล่นด้วย
ครับผม
อ๋อก็ติดตามกันอ่ะ
ค่ะ
ครับ
มาถึงน้องพัชชานะคะพี่
ค่ะ
ครับ
หนึ่ง
ค่ะก็
น้องพัชชาเคยร่วมงานกันเนาะ
อยู่วอลลุ่มแรกเลย
ใช่ครับ
เออ
ค่ะ ยิ่งไกลยิ่งใช่ค่ะ
นี่
ค่ะ
เพียง
รุ่นเปิด
เวียงร้อย
รอยดาว
ค่ายเลยนะครับ
ดาว
รุ่นเปิดค่ายเลย
มาพร้อมๆกัน มาพร้อมๆกัน
นี่รุ่นก่อนผมอีก
อืม
รุ่นก่อนครับพัชชานี่รุ่นเปิดค่ายเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รุ่นพี่รุ่นพี่ของทุกคน
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ตอนนั้นยังอะไรยังไม่ค่อยพร้อมกันเลยนะ
ใช่ค่ะ ถือว่าแบบว่าออกมาเป็นอัลบั้มแรกของค่าย
ครับ
เออ
เลยด้วยค่ะ
เวียงร้อยดาวครับตอนนั้น
ค่ะ
อืมเวียงร้อยดาวนะคะอ่ะปีหน้ามีอะไร
ปีหน้าก็ยังมีอีกค่ะ
ค่ะ
ประกอบละครเรื่องใหม่แล้วค่ะ ก็
หัวใจปัตตภี
เข้าห้องอัด ใช่เข้าห้องอัดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ค่ะ อยากให้คนนั้นมีจริง
อ๋อลองให้เราแบบลองให้เราฟังสั้นๆได้เลยไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ
อยากให้คนคนนั้นมีจริง อยากมีใครอยู่ใกล้ๆกัน แค่ เพียงเท่านั้น แค่หนึ่งคนที่รักฉันจริงจากใจ อยากให้คนคนนั้นเป็นเธอ ไม่อยากเผลอใจไปอย่างเลื่อนลอย ก็ได้แต่คอย ให้ได้เจอรักแท้ ที่รอคอยมาแสนนา
โอ้โห
น
เหมือนกดปุ่มอ่ะ
ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เพลงนี้
ใช่ค่ะ on air
on air ใช่
on air ที่ได้ยินนะสดๆจากรายการเราเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับครั้งแรกครับเพราะเพิ่ง
โอ
อืม
อัดเสีย้งกันไปไม่กี่วันเอง
ใช่ค่ะ เมื่อไม่นาน
ค่ะ
หัวใจปัตตภีนะคะน่าจะ
นี้เอง
ค่ะ
ใช่ครับ
แทนตัวแทนความรู้สึกของน้อง
ค่ะ
น้องแยมครับ
แยมมาธิลาใช่ไหม
ใครได้อีกแล้ว
ค่ะ นี่พี่ตอนนี้เองนะคะ
คราวที่แล้วก็แต้วนะ
อ่าเมื่อกี้แล้วพี่โกมพี่โกม
อ่ะรุ่นรุ่นเปิดค่ายอีกสักคนหนึ่ง
เออเลิกเลิกเปิดค่าย
ค่ะก็ตอนนี้มี ปีหน้านะคะ มีเรื่องบุษบาหน้าตลาด
ค่ะ
อ๋อ
เป็นบุษบา
ค่ะ
พี่กอง
เป็นบุษบาค่ะ
โอ้ยแต่เขาเป็นเจ้าแม่เพลงประกอบละครของแชนเดเลีย
ถูก
ใช่ครับเพราะว่า
นะกี่เพลงแล้วคะกรม
ค่ะเพลงบุษบานี่เพลงที่ห้านะคะ
เขาถามว่า ห้าแล้วเหรอจริงเหรอ
เพลงที่ห้า
เพลงที่ห้า
เห็นไหมบอกเลยว่าเป็นเจ้าแม่เพลงละคร
แสดงว่าเป็นลูกรักนะคะลูกรักนะคะ
คือจริงๆเนี่ยกรมเนี่ยเขาเกิดมาจากสายร้องไกด์
เออ
นะครับแล้วก็ก็เอาไปกิน
ไปไปมามาร้องดีกว่าคนร้องจริงค่ะ
เองพอพอพอผู้จัดฟังแล้วแบบอ้าวเนี่ยดีแล้ว
เพราะว่า ใช่ใช่เพราะว่าบางทีเขาร้องไกด์แล้วคือเราได้ยินสิ่งที่มันเพราะที่สุดแล้ว
โอ้ ถ้าอย่างนั้นขอเตือนเลยนะคะว่า
ไม่ให้กลมไกด์
อาถูก
เดี๋ยวขอไกด์เอง
พักหลังกลมก็ไม่ค่อยได้ไกล
เพราะว่าเพราะว่าตอนหลังที่ไม่เรียกกลมมาไกด์เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ได้อีกแล้วต้องแบบ
ได้อีกใช่ไหม
ต้องแชร์แชร์ไปให้คนอื่นบ้าง
ต้องสลับกันบ้างเนาะจะกินเรียบไม่ได้นะคะโฟม
เออ เออนะคะอ่ะพี่โนนพี่โนน
ครับ
พี่โนนปีหน้า
เป็นสาวครับ
เอาเป็น
ไม่ใช่
ยัง
เอาเรื่องงานบ้างเรื่องงานบ้าง
ปีหน้าก็จะมีเอ่อเพลงครับ
ค่ะ
ของพ่อโคหัวป่าครับ
พ่อครูหัวป่า
พ่อโคหัวป่าใช่ชื่อเพลงให้รักกลมกล่อมครับ
ครับ
ค่ะ
น่าจะอย่างนั้น
อัดเสียงไปแล้วด้วย
แทนตัวใครอ๋อแทนเป็นใครแทนตัว
ใช่ แทนตัวเป็นพี่หลุยครับ
เป็นป่า
พี่หลุยโอ้เป็นพี่หลุยพี่หลุยเลยก็เป็นสาวไม่ได้แล้วสิแล้วเป็นพี่หลุยนะ
พี่หลุยสกอต พูดไม่พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ร้องนะร้องได้ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวค่อยร้องเดี๋ยวถามมาทางมิสเตอร์ทีบ้างพี่ติ๊กกับพี่
ร้องได้ครับ
ค่ะพี่ติ๊กพี่
ต้า
ครับ
ต้า
นะคะ
ค่ะ
ที่เราได้ยินได้ยินกันอยู่เลยนะตอนนี้ทางเดินแห่งรัก
นี่มา อ่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทางเดินแห่งรัก
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
เราเห็นคู่นี้ยังไงคะ
ก็จริงๆผมก็เห็นคู่นี้เห็นพี่ๆคู่นี้ตั้งแต่
โอ้โห
ที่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  จี เอ็ม เอ็ม แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่เคยได้ร่วมงานกันแต่เราก็เป็นแฟนเพลงตั้งแต่
ค่ะ
แบบชอบมาลีแล้ว
อ๋
โอ้โห
เรารู้สึกว่าชื่นชอบ
อวิตายรุ่นไหนคะเนี่ยชอบมาลี
ได้ข่าวว่าเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตไป
ไม่กี่ปีนี้เอง
ใช่ค่ะเมื่อวาน
รู้สึกว่าเออแบบ เราเราคิดว่าแฟนเพลงคงจะคิดถึงมิสเตอร์ทีมเพราะว่ามิสเตอร์ทีมก็ไม่มีเพลงใหม่ออกมาตั้งสักพักแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นโอกาสอันดีได้แบบชวนมาร้องเพลงละครทางเดินแห่งรักครับ
เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับพี่หนึ่งด้วยค่ะแล้วติ๊กกับต้าก็ไม่ได้ร่วมงานกันเป็นสิบปีแล้วเป็นโอกาส
ค่ะ
ไม่ได้ร้องเพลง
พิเศษ
ไม่ได้ร้องเพลงเดียวกัน
เพลงเพลงใหม่ใช่ไหมคะที่เป็นเพลงใหม่
ใช่ค่ะ
เพราะถ้าเกิดมีมาหลังๆก็ส่วนใหญ่อย่างถ้าร้องเพลงละครช่องสามก็จะร้องคนเดียวซะมากกว่าแต่ไม่เคยร้องคู่กับติ๊กเลยนี่เป็นครั้ง
เนาะ ค่ะ
ไม่เคย
แรกแล้วก็ ร่วมงานกับพี่หนึ่งครั้งแรกด้วยครับ
เป็นเพลงประกอบละครเพลงคู่
ครับ
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะร้องเพลงประกอบละครแบบว่า feel มันคงจะแตกต่างนอกจากการที่เราทำงานเพลง
ติดติดละครอยู่แล้วค่ะก็เลยโอเคค่ะ
ก็คืออืม
โอเคค่ะ
ค่ะ
ต้องคิดถึงอะไรยังไงบ้างคะเพราะบางคนบอกว่าแบบพยายามจะสวมวิญญาณอย่างพระชาก็บอกตัวนั้นหนู
ก็คือก็
อืม
เป็นแต้วค่ะ
อ๋อ
ไม่แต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 ่ในไอ ทางเดินแห่งรักเนี่ยมันมีหลายคู่นะเราเราก็มองไป
ค่ะ
เรามองไปที่สังคมมองไปที่
อืม
ปัญหาที่คู่รักต่างๆมีกัน
ขอเป็นสีลิต้าไม่ได้เหรอ
เอาได้ได้ได้น้องซันน้องซันน้องซัน ได้ได้ ก็ก็ก็แล้วก็ตีความเอาแล้วก็แล้วก็
อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอยู่ในวัยคนที่เข้าใจความรักแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายทอดออกไปตามโจทย์
พี่ตาเขาน่าจะเป็นพี่อูเนาะ
รักแบบคนที่โตแล้ว
อะไรนะฮะ
น่าจะเป็นพี่อูนะ
ได้ครับได้ครับโจนะโจ
ก็ถือว่าใกล้เคียงนะ
ดูเหมือนกันดูเหมือนกันฮะ
ค่ะแล้วปีหน้าล่ะคะมีพี่หนึ่งวาง
ก็แล้วแต่พี่หนึ่งจะพิจารณาแล้วฮะ
ค่ะอืม
สัญญาหน้าจอกันได้นะคะ
ก็ตะกี้เพิ่งเจอผู้จัด
ค่ะ
รายนึงข้างนอกนะครับก็ยังพูดถึงมิสเตอร์ทีม
ค่ะ
ครับ
ก็บอกว่าโอเคได้เลย
โอเคได้เลยอ๋อมีงานรออยู่แล้วปีปีหน้าสดใสงานรออยู่แล้วนะ
โอ้โห ขอบคุณครับพี่
และที่สำคัญคือสัญญาหน้าจอนะคะ
คะ
ใช่ฮะหน้าจอเป็นพยานนะคุณผู้ชมนะฮะพี่หนึ่งรับปากแล้วนะครับ
นะคะ พี่หนึ่งคะคือการทำงานละครเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับเราเองเนี่ยมันหนักนะมันมีปัญหาหรือว่ามันเป็นยังไง
ครับ มันยากครับ
มันยากเหรอคะ
ไม่มีอะไรที่ง่ายเลยครับ
อืม
ก็ถึงจะแต่งมาแบบเจอมาหลายเรื่องหลายซีรีส์แล้วก็เอ่อพอพอมาเจอเรื่องใหม่ๆปุ๊บก็เป็นโจทย์ที่ยากตลอดครับ
ค่ะ อืม
ปีหน้า สุดๆเลยยากมากๆ
ตอนนี้ทำไปได้สักกี่เรื่องแล้วคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีเลือดมังกรนะครับที่แบบว่าเล่นเอาผมงอก <laughs> นี่นี่ไปย้อมมาแล้ว
ค่ะ ไหนคะ เรื่องมังกรนี่คือมีห้า
เออคือแบบ โอ้ห้าเรื่องครับแล้วเป็นจีนด้วยครับแล้วก็ด้วยความเป็นจีนแล้วก็ต้องเป็นมีความเป็นแบบ
ห้าเรื่องนะ ค่ะค่ะ
เออแบบจีนย้อนยุคด้วยมีมีความมี
อืม
culture อยู่ในนั้นอะไรแบบโอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
ยากมากๆเลยครับ
ต้องทำห้าเพลงเลยไหมคะหรือว่ามีเพลงธีมหนึ่งเพลง
เกินเกินเกินห้าครับตอนนี้เท่าที่ทำไปนะก็เกือบเกือบสิบอะครับ
โอ้ ค่ะ
โอ้
แต่ว่าที่แน่ๆที่เราจะได้ฟังก่อนเลยก็คือแอบรักออนไลน์
ครับ แอบรักออนไลน์ครับ
อืม
นะคะ เพิ่งเห็นบอกว่าเพิ่งเพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จไปครับเพิ่งถ่าย
เพิ่งเสร็จ
เอ็ม วี
ค่ะ
นี่ไงนี่ไงเขามาส่งเมื่อเช้าเอง
ไปครับ ครับและคุณตู่ภพธร
ที่ต้องบอก
คือกรีดนักร้องใช่ไหมคะ
ค่ะเห็นเห็นน้องทีมงานน้องตุ๊กตาบอกว่าก็เพิ่งมาส่งส่งบัตรบาทบอกว่างั้นพี่ขอมาให้รายการโต๊ะข่าวแฟนๆได้ดูก่อนไหมเพราะเดี๋ยวเราก็จะได้ชมในช่วงปีหน้าเหมือนกันแอบรักออนไลน์นะคะ
ครับ ครับ
นี่ออกอากาศให้ได้ดูเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อพี่ตู่เป็นคนร้อง
ใช่ครับ
นะคะนี่ก็เป็น teaser สั้นๆ
เพลงนี้น่าจะ ได้ฟังเยอะในละครนะครับเพราะว่า มันเป็น feel นี้กันทั้งเรื่อง
อ๋อค่ะ
ฟิลแอบรัก
ใช่ครับ
นะ
มโนกันไป
อันนี้เราสามารถจะฟังเข้าไปใน
ก็ที่ YouTube ได้ครับ
ที่ YouTube ได้แล้ว
ค่ะ
Channel ทรี Soundtrack ครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้อัพนะครับ
ตอนนี้ อ๋อ
เพราะปกติพี่พี่หนึ่งจะมีแบบเลิกกดปุ่มปล่อย
อ๋อ
YouTube
อ๋อนี่เลิกวันไหนคะ
ก็คิดว่าก่อนปีใหม่เนี่ยครับคิดว่าก็เอาเพลงนี้ให้ให้แฟนเพลงได้ฟังในช่วงปีใหม่เป็นของขวัญ
อืม อ๋อ
เป็นของขวัญ
ปีใหม่จาก Chandelier Music ครับ
อ๋อแต่เมื่อกี้ได้ดูตัวอย่างไป
ครับ
เล็กๆน้อยๆ
เมื่อกี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ครั้งแรกเหมือนกันโอ้โหนี่ครั้งแรกหมดเลยนะคะอ่ะ
ครั้งแรก
เวลาสั้นๆเมื่อกี้เราติดค้างเพลงสำหรับ น้อง
นึกว่าลืม
นน
นนท์
แล้วครับ
อยู่
นะคะ
นึกว่า
พี่นนท์พี่นนท์
พ่อกบหมูป่า
รอดแล้ว
พี่นนท์
ค่ะ
ใหม่ใหม่สดมากครับเพลงนี้
ค่ะ อ๋อน้องนนท์เล่นกีตาร์เองเลย
ครั้งแรก น่าจะต้องเล่นเองครับ เพราะว่ามันมันมัน
พี่กบเล่นไม่ได้
รื้อฟื้นค่ะ
อ๋อหรือ
ไม่ใช่
กลัว
ฟื้นนะคะ
ไม่ใช่เพลงในห้องแต่งตัวนะ
ไม่ไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ได้ครับเอ่อผิดถูกอย่าว่ากันนะครับ
นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครั้งแรกเหมือนกันตื่นเต้นมาก
มีอะไรครั้งแรกเยอะนะคะ
อยากอยากให้รักกลมกล่อม เธอกับฉันต้องชิมสักหน่อย เพิ่มรสชาติวันละหน่อยค่อยๆเพิ่มความรู้สึกอุ่นในหัวใจ อยากให้รักอร่อย อย่างน้อยๆต้องปรุงด้วยใจ เพิ่มรสชาติวันละหน่อยชอบรสไหนค่อยๆใส่ คนคนให้เข้ากัน ให้รักเราพอดี
ว้า นะคะส่วนละครก็ติดตามได้ในช่วงของปีหน้ากันนะคะอยากให้พี่ปูแบ็คเฮดค่ะเป็นตัวแทนของทุกท่านเลยนะคะ
ครับผม
อวยพรปีใหม่ให้แก่แฟนๆละครทางช่องสามกันนะคะ
โอเคครับ ก็ ดูละครและย้อนดูตัวนะครับทุกๆคน <laughs> แต่อีกอย่างนึงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับสำหรับปีที่จะกำลังจะเข้ามานะครับแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอุบัติภัยทั้งปวงนะครับ ครับผม
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากเลยนะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
คะทุกท่านนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ทุกคนนะค
ค่ะ
ขอบคุ
ะ
เดี๋ยวละครละครเข้าก็คงจะได้เชิญกันมาร้องเพลงกันอีกมาพูดคุยกันอีกนะคะ
ณครับ ครับ
ค่ะ